สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้ครูออดกับน้องอองตวนจะขออนุญาตส่งต่อเสื้อผ้าตั้งแต่น้องอองตวนเป็นอันทารกเบบีน้อยๆนะครับเนาะอันนี้ ครูออดขออนุญาตส่งต่อสามบ้านนะครับเนาะที่ติดต่อมาอัน ผ่านช่องทางแม่อองตวนแล้วนะครับเนาะจะส่งให้วันนี้นะครับเนาะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับส่งฟรีนะพี่น้องจัดส่งส่งฟรีนะครับเนาะเอาไปให้น้องน้องหน่อยใช่ไหม น้องกี่เดือนละ
สามเดือน
น้องสามเดือนเหรอ
บางคนก็ กำลังจะคลอด
อ๋อ เป็นคุณแม่ที่มีน้องสามเดือนบางท่านบางคุณแม่บางท่านนะครับเนาะกะกำลังจะคลอดกับเตรียมตัวนะครับเนาะอันนี้ซักแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะส่งต่อให้คุณแม่ แล้วก็ขอให้ น้องๆนะครับเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งน้องทั้งแม่สุขผู้สุขคนเด้อครับผมขอบคุณครับอ่ะน้องตวนบ๊ายบาย